สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงอีเวนต์กันบ้างดีกว่า หลังจากเราพูดถึงเรื่องราวของหนังเนี่ยกันไปสักพักหนึ่งนะครับ ในวันนี้เรากลับมาอ่านการ์ตูนอย่างเมามันให้ทุกคนฟังกันดีกว่าครับ และเรื่องราวในวันนี้นะครับผมบอกกันเลยว่าต้องเป็นเรื่องราวที่มันยิ่งใหญ่ epic มากๆแน่นอน เพราะเราบอกกันไว้ก่อนแล้วว่าเรื่องราวนี้จะค่อนข้างกินเวลานานนะครับ โดยเรื่องราวนี้นะครับผมก็คือเรื่องราว Venomverse นั่นเอง หลายๆคนนะครับผมอาจจะรู้จักกับอีเวนต์หรือเรื่องราว Spider-Verse มาถูกไหมโดย Spider-Verse เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ Spider-Man เนี่ยมารวมตัวกันจากหลายจักรวาลนะครับ เพราะว่า Marvel เนี่ยมันมีหลายจักรวาลมากๆเลยเป็น Multiverse นะครับผมเป็น Spider-Man มารวมกันเต็มหมดเลย คราวนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันครับ แต่มันเปลี่ยนจาก Spider-Man เนี่ยเป็น Venom แทน มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเรื่องราวเป็นเช่นไรเนี่ยเราไปเริ่มความมันนี้กันเลยดีกว่านะครับ แต่เราจะขอบอกกันก่อนว่าในช่วงของประมาณ สี่ห้า ตอนแรกเนี่ยจะเป็นการแนะนำตัวละครนะครับผมเกี่ยวกับตัวละครในพหุจักรวาลว่าไอตัวละครเนี้มันเป็น multiverse ได้ยังไงกัน และวันแรกของเราในวันนี้เนี่ย part ที่หนึ่งอ่ะก็เป็นการแนะนำตัวละครเช่นกันนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่า All New Wolverine แห่ง Marvel หรือว่า เอ็กซ์ ยี่สิบสาม เนี่ยมันถูกเปลี่ยนกลายเป็น Venom ได้ยังไงกัน หนูน้อยประจำแลบทดลอง ผู้ซึ่งเป็นแบบโอ้โหหนูน้อยมหาโหดเลยอ่ะมันจะยิ่งโหดขึ้นไปได้ขนาดไหนกันเชียว ไปเริ่มฟังกันเลยครับ เรื่องราวของเรานะครับผมเปิดขึ้นมาที่หนูน้อยลอล่าของเรานั่นเองครับ ตัวของเธอนั้นกำลังกินเฟรนช์ฟรายอยู่ในลิฟต์พร้อมกับนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต นี่ก็เป็นครั้งที่ห้าแล้ว ที่เธอนั้นได้พยายามหนีออกมา ในครั้งแรก พวกนักวิทยาศาสตร์สามารถเกลี้ยกล่อมฉันให้กลับไปได้ ในครั้งที่สองฉันได้หลงทาง ในครั้งที่สามพวกมันได้ยิงฉัน และในครั้งที่สี่พวกมันได้ใช้แก๊สในการหยุดฉัน และนี่ก็คือครั้งที่ห้านั่นเอง หลังจากที่เธอกินเฟรนช์ฟรายหมด เธอก็ได้ชักกรงเล็บออกมา และเมื่อประตูลิฟต์ได้เปิดออก เธอก็ได้เข้าไปจู่โจมเหล่ากาดจำนวนมากมาย ที่กำลังรอจับเธออยู่ข้างหน้า ในครั้งนี้พวกมันจะหยุดฉันไม่ได้ และลอล่านะครับผมก็ได้ออกไปจัดการฆ่ากาดจำนวนมากมาย ในระหว่างที่เธอกำลังฆ่าพวกกาดอย่างเมามัน เธอก็ได้นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมด พวกมัน พวกมันได้ทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้ ฉันไม่อยากจะเป็นแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ฉันไม่ต้องการจะเป็นอาวุธของพวกมัน แต่ฉันไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าพวกมันจะปล่อยให้ฉันหนีออกไปได้ไหม แต่อย่างน้อย ฉันก็มีชีวิตอยู่ทั้งหมดมาอยู่ในที่แห่งนี้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าฉันจะต้องตาย ถ้าฉันจะต้องตายจริงๆแล้วก็ ฉันจะไม่ขอตายในที่แห่งนี้ ลอร่านะครับผมได้จัดการกาดทั้งหมดอย่างง่ายดายและในตอนที่เธอออกมานะครับผมเธอกำลังวิ่งหนีออกมา แก๊สพิษจำนวนมากมายนั้นก็ได้ถูกปล่อยออกมาในที่แห่งนี้ ซึ่งเธอนะครับผมก็ต้องหาที่กำบัง ไม่ไม่ฉันจะไม่ยอมเป็นแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมกลับไปอีกแล้ว เธอได้เจอกับห้องห้องหนึ่งนะครับผมซึ่งเธอก็ต้องรีบเข้าไปหลบก่อน เพราะว่าแก๊สในตอนนี้มันท่วมโถงทางเดินไปหมดแล้ว แต่แม้ว่าเธอเนี่ยนะครับผมจะเข้าไปหลบอยู่ในห้องนั้นได้สำเร็จเนี่ยเธอก็รู้ดีนะครับว่าแก๊สเนี่ยมันก็ค่อยๆเข้ามาในห้องเรื่อยๆ อีกไม่นานนะครับผมแก๊สนี้นั้นก็จะเข้ามาหาเธอแล้วเธอก็จะถูกจัดการลงได้ เธอต้องหาทางรอดให้ได้นะครับผมความสิ้นหวังมันได้เกาะกุมหัวใจเธอ และเมื่อเธอนะครับผมได้มองไปข้างๆเนี่ยเธอก็ได้เจอกับตู้กระจกที่มีสสารสีดำอยู่ข้างใน และในช่วงวินาทีต่อมา พวกกาดนะครับผมก็ได้เจอตัวเธอแล้ว เธอไม่มีทางเลือก ไม่ว่าสารข้างในนั่นมันจะเป็นอะไร อย่างน้อยเธอก็ต้องลองดู เธอนะครับผมได้ชักกรงเล็บของเธอออกมา แล้วจากนั้นก็ได้กรีดกระจกออกมา เพื่อทำลายสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างเธอกับเจ้าสสารดำนั้นอยู่ และในช่วงวินาทีนั้นเอง เจ้าสสารสีดำนั้นก็ได้เคลื่อนไหวผ่านรอยร้าวของกระจกออกมาหาเธอ แล้วจากนั้นมันก็เข้าไปหาตัวเธอ มัดรวมกับตัวเธอ ใช่แล้วล่ะ เธอได้กลายเป็น Venom ในวินาทีนั้น ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นจบลงนะครับผมเวลาก็ได้ผ่านมา สอง เดือน ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้เหตุการณ์เนี่ยจะตัดมาที่เด็กอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ในตอนนี้เหตุการณ์ของเราได้ตัดมาที่เด็ก homeless นะครับผมหรือว่าเด็กไร้บ้านเนี่ยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้ามาในคฤหาสน์แห่งหนึ่งนะครับผมโดยคฤหาสน์แห่งนี้เนี่ยได้ถูกกล่าวขานเอาไว้นะครับผมว่ามันเป็นคฤหาสน์ผีสิง พวกเด็กพวกนี้เนี่ยก็เข้ามาพิสูจน์ว่าเนี่ยมันมีผีอยู่จริงหรือเปล่า พวกเด็กพวกนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาเที่ยวเล่นวิ่งซนกันใหญ่นะครับ ในตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงของ Venom นั้นกำลังคุยกับลอร่า รีบจัดการพวกมันกันเถอะนาพวกมันน่ะเป็นเด็กจรจัดฆ่าพวกมันไป ก็ไม่มีใครมาตามหาพวกมันหรอก เรากินมันได้นะ แต่ลอร่านะครับผมก็ปฏิเสธที่จะฆ่าคนบริสุทธิ์ ไม่ ฉันจะไม่ทำแบบนั้น และเสียงของลอร่าเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำให้เด็กทุกคนนั้นตกใจ ทุกคนนั้นในตอนแรกก็กลัวไปหมดเลย แต่พอพวกเขาได้สติและมองไปเห็นกับลอร่าเนี่ยนะครับผม พวกเขานะครับผมกลับทำตัวเป็นมิตรกับเธอเป็นอย่างมาก นี่เธออาศัยอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอโหยแจ๋วไปเลยเนี่ย มันน่าอยู่มากๆเลยแหละ ตัวฉันชื่อคิดเด้นนะ ส่วนคนนี้ชื่อทาเทียน่าน่ะ อ๋อแล้วก็ไอ้นี่คือบ๊อบบี้นะ ส่วนไอ้คนที่เงียบๆเนี่ยเราเรียกมันว่าไอ้เงียบน่ะ เธออยู่ที่นี่มาเป็นไงบ้างล่ะ โอ้โห เด็กก็พูดกันดีเหลือเกินนะครับผม ซึ่งลอร่าเนี่ยเมื่อเห็นว่าเด็กทุกคนเป็นมิตรกับเธออะ เธอก็บอกดีๆนะครับผมว่าเออ พวกเธอน่ะไม่ควรอยู่ที่นี่นะ พวกเธอควรกลับไปได้แล้ว ซึ่งดูเหมือนว่านะครับผมเด็กๆที่อยู่เนี่ยก็ไม่อยากจะมีปัญหากับลอร่านะครับ ก็ยอมเดินออกมาดีๆ ซึ่งในระหว่างการเดินออกมาเนี่ยพวกเขาก็คุยนะครับผมว่า มันควรจะดีกว่านี้นะฉันรู้สึกว่าเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้ได้แต่ในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นี่เองนะครับผมก็ได้มีแก๊งอันธพาลรุ่นใหญ่ได้เข้ามาตามทวงหนี้ไอ้พวกเด็กจรจัดพวกนี้ซึ่งแน่นอนแหละครับผมพวกเด็กพวกนี้เนี่ยมันเป็นเด็กอายุแบบ สิบห้า สิบหกอ่ะเด็กมสามมสี่จะไปสู้อะไรกับผู้ใหญ่อายุ ยี่สิบ ได้เราเด็กๆนะครับผมได้วิ่งหนีแตกกระเจิงออกมาเลยแต่ด้วยความโชคร้ายครับบ๊อบบี้นั้นได้วิ่งไปเจอกับทางตันซีบราอันธพาลรุ่นใหญ่อันนั้นก็ได้เดินตามมาไล่เด็กคนนี้นะครับซึ่งบ๊อบบี้เนี่ยก็กลัวจนไข่สั่นเลยนะครับผมคือกลัวจัดนะครับซีบราเนี่ยก็ชักมีดออกมาซึ่งบ๊อบบี้ก็ได้บอกไปว่าเอ้ยฉันยังไม่มีตังค์ในตอนนี้เราไม่เห็นจำเป็นต้องทำแบบนี้เลยแต่ในชั่วอึดใจนั้นเองครับผมก็จะมีกรงเล็บนั้นแทงเข้ามาทะลุตัวของซีบ้าจากด้านหลังและบ๊อบบี้ก็จะได้เห็นกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ตัวสีดำและมีกรงเล็บออกมานั่นก็คือลอร่านั่นเองอันธพาลอีกคนหนึ่งที่ได้ตามมาเนี่ยก็ได้ตะโกนด่าออกไปแต่ลอร่านะครับผมก็ได้หันกลับไปและได้เปิดหน้าของเธอมาให้ดูว่าฉันคือลอร่ายังไงล่ะอันธพาลคนนั้นได้ชักปืนออกมาและเตรียมที่จะยิงลอร่าในทันทีตายไปซะเหอะเจ้าปีศาจแต่แค่ปืนกิ๊กก๊อกธรรมดาเนี่ยจัดการอะไรลอร่าไม่ได้หรอกครับผมลอร่านะครับได้ตัดมือของมันออกมาแต่ก่อนที่ลอร่านะครับผมจะได้เข้าไปฆ่าอันธพาลคนนั้นเนี่ยก็ได้มีมือของบ๊อบบี้มาจับตัวของลอร่าเอาไว้อย่าเธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้เธอไม่จำเป็นต้องฆ่าเขา แต่แต่มันเรียกฉันว่าปีศาจนะมันเรียกฉันว่าเป็นตัวประหลาด แต่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นแบบนั้นนะเธอเพิ่งช่วยชีวิตฉันมาน่ะเพราะฉะนั้นฉันพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าพวกมันน่ะคิดผิดซึ่งแน่นอนแหละครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะเป็นมิตรกันลอร่าและเหล่าเด็กจรจัดพวกนั้นได้เริ่มสานสัมพันธ์ต่อกันนะครับผมซึ่งลอร่าที่ไม่มีที่ไปเนี่ยก็เลยได้มาจบอยู่กับเด็กพวกนี้นั่นเองครับพวกเขาได้อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ร้างแห่งนั้นซึ่งเคยเป็นธนาคารเก่ามาก่อนหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กันมาอย่างสนุกสนานตามสไตล์เด็กจรจัดนั่นเองครับมีทั้งช่วงเวลาดีๆและมีทั้งช่วงเวลาแย่ๆนั่นเองโดยพวกเขาเนี่ยก็เคยร่วมกันนะครับผมได้หลอกให้บ๊อบบี้เนี่ยต่อยลอร่าแล้วให้ลอร่าเนี่ยเดินไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมในช่วงเวลานั้นเองเด็กๆเนี่ยก็จะลอบไปขโมยของนะครับผมเรียกได้ว่าสนุกกันเต็มที่เลยแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่แผนการกำลังไปด้วยดีเนี่ยแต่ในตอนนั้นเองนะครับผมพวกเขาก็ได้ถูกเหล่าเจ้าหน้าที่ที่ได้มาตามตัวลอร่าและ Venom กลับไปเนี่ยจับตัวได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าเด็กๆในตอนนี้นะครับผมก็จะไม่ได้อ่อนแออีกต่อไปแล้วเพราะว่า Venom นะครับผมได้กระจายอยู่ในเด็กทุกๆคนนั่นเองครับเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยถูกปกป้องเอาไว้อย่างดีเลยซึ่งเด็กๆนะครับผมก็สามารถหนีรอดออกมาได้แต่กับแค่เจ้าหน้าที่คนเดียวเนี่ยมันคงหนีไม่ยากหรอกนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวมันจะแย่ลงไปกว่านั้นเพราะว่าในขณะนั้นเองที่ลอร่าเนี่ยกำลังให้ลุงใจดีช่วยเธอจากการเลือดกำเดาไหลเพราะถูกบ๊อบบี้ต่อยมาอยู่ในร้านไอติมเนี่ยนะครับผมเธอก็ได้เห็นเลยว่ามันมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากมายมหาศาลที่เรียกได้ว่ามาพร้อมอาวุธครบมือเนี่ยนะครับเตรียมที่จะมาออกไล่ล่าเธอและเพื่อนของเธอนั่นเอง ลอร่าเมื่อเห็นท่าไม่ดีแล้วเนี่ยก็ได้รีบแปลงร่างและกระโจนออกมาช่วยเพื่อนของเธอในทันที แล้วจากนั้นนะครับผมพวกเขาก็ได้รีบกลับไปหลบอยู่ในรังลับของเขานั่นเอง หน่วยทหารจำนวนมากมายครับผมได้ออกตามล่าเธอและตามมาที่รังลับได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนว่ารังลับเนี่ยนะครับผมจะเป็นที่ที่พวกเขานั้นรู้จักสถานที่เป็นอย่างดีอยู่แล้วทำให้กลุ่มเด็กๆนะครับผมได้ร่วมมือกันและจัดการกับเจ้าพวกทหารชั่วพวกนี้ได้อย่างไม่ยากนักแต่ดูเหมือนว่าด้วยจำนวนที่มากมายเนี่ยนะครับผมทำให้สุดท้ายนี้เองเนี่ยพวกเขาก็ต้องถอยร่นออกมา และลอร่านะครับผมก็ได้ถูกกับระเบิดไฟเข้าให้ ซึ่งการถูกระเบิดไฟครั้งนี้นี่เองนะครับผมมาทำให้ลอร่าเนี่ยได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวของเวนอมเองเนี่ยก็แพ้ไฟอยู่แล้วครับทำให้ลอร่านะครับผมไม่มีทางเลือก นอกจากที่เธอเนี่ยจะต้องดึงเวนอมของเธอกลับมา จากร่างกายของเด็กจรจัดทุกคนนะครับเพื่อที่ว่าเธอจะได้มีพลังเต็มที่และสามารถออกไปจัดการกับพวกนั้นได้แต่เรื่องราวไม่น่าเชื่อมันก็ได้เกิดขึ้นตอนนี้ เพราะว่าในตอนที่เธอได้ดึงเวนอมกลับไปนี้เองนะครับผมเวนอมทุกอย่างที่อยู่ในตัวของเด็กจรจัดได้กลับมารวมที่ร่างของเธอ แต่ในตอนที่รวมร่างไปนี้เองนะครับผมมิติและจักรวาลก็ได้เกิดความบิดเบี้ยว และจู่ๆนะครับผมตัวของลอร่าก็ได้ถูกดึงหายมาจากที่ที่เด็กพวกนั้นอยู่ เรียกได้ว่าลอร่านะครับผมได้ทิ้งเพื่อนๆของเขาเอาไว้ ให้เจอกับเหล่าทหารที่ชั่วร้ายมากมาย และเด็กๆพวกนั้นนะครับผมไม่มีอะไรที่สามารถต่อสู้กับลอร่าได้เลย ซึ่งลอร่าเนี่ยก็ได้ถูกส่งมายังมิติอีกมิติหนึ่งนี่นี่มันที่ไหนกัน ไม่ว่าใคร ไม่ว่าใครทำแบบนี้กับฉันก็ตาม มันจะต้องชดใช้ที่พาฉันออกมาจากเพื่อนของฉัน แต่ดูเหมือนว่าเสียงที่ตอบลอร่ากลับไปนะครับผมมันก็คือเสียงของกัปตันอเมริกานั่นเองครับ มันหมดเวลาแล้วล่ะ ที่เธอจะมาเล่นต่อสู้แบบเด็กๆนี้ ในตอนนี้เรามีสงคราม ต้องไปชนะอยู่ และเมื่อลอร่าได้หันไปเจอกับกัปตันอเมริกานะครับผมเราก็จะได้เห็นว่ากัปตันอเมริกานะครับผมไม่ใช่กัปตันอเมริกาธรรมดา แต่เขาคนนี้คือกัปตันเวนอมนั่นเอง และนี่นะครับผมก็คือ part แรกของเรื่องราว Venomverse นั่นเองนะครับผมบอกกันเลยว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เดี๋ยวจะมีเรื่องราว origin ของตัวละครอีกมากมายนะครับผมมาให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนั่นเอง เดี๋ยวจะมีแบบ Ghost Rider เป็น Venom ได้ยังไงกัน เดี๋ยวจะมีแบบโอ้โห Deadpool Gwenpool มีอะไรน่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับผมรอติดตามกันได้เลย ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ